แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ
หน้าเนื้อด้านในนะฉ่ำๆเลยค่ะทำไม่ยากนะคะ สูตรนี้ไม่ต้องใช้เครื่องตีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ
รายละเอียดเกี่ยวกับสูตรหรือรายละเอียดเกี่ยวกับวิดีโอก็กดดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ทั้งมือถือทั้งคอมแท็บเล็ตเหมือนกันเลยค่ะ
พิมพ์ที่จะใช้ในวันนี้นะคะเปิ้ลใช้พิมพ์บันนะคะ ธรรมดานะคะ ถ้าใครไม่มีพิมพ์บันก็ใช้พิมพ์สามปอนด์ได้สี่ปอนด์ได้นะคะ วิธีเตรียมพิมพ์บันเปิ้ลก็ใช้สเปรย์น้ำมันค่ะ สเปรย์ให้ทั่วๆเท่านั้นเอง ขั้นแรกนะคะ เราจะมาร่อนส่วนผสมของแห้งเตรียมเอาไว้นะคะ มีแป้งเค้กนะคะ สูตรนี้นะคะ สามารถใช้แป้งอเนกประสงค์ได้นะคะ หรือใครมีแป้งเค้กก็ใช้แป้งเค้กค่ะ นะคะ แล้วก็ผงโกโก้ เปิ้ลใช้น้ำตาลวานิลา ผงฟูค่ะ แล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะ เปิ้ลร่อนทุกอย่างรวมกันนะคะ ร่อนของแห้งเสร็จแล้วนะคะ ร่อนรวมกันเอาไว้ ถ้าใครใช้กาแฟธรรมดาก็สามารถร่อนไปได้เลยนะคะ แต่ว่ากาแฟเปิ้ลเนี่ยเป็นเปิ้ลใช้เนสกาแฟโกลนะคะ ก็เขาจะเป็นเกล็ดแบบนี้นะคะ เขาจะร่อนลงไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสูตรนี้มีน้ำร้อนนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะเอากาแฟไปละลายในน้ำร้อนนะคะ สูตรนี้ใช้น้ำร้อนนะคะ เปิ้ลเอากาแฟลงไปละลายในน้ำร้อนค่ะ เขาจะละลายง่ายนะคะ ละลายเสร็จแล้วก็พักเอาไว้ค่ะ เรามาเริ่มผสมเค้กกันเลยนะคะ ไข่ไก่สองฟองค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลทราย โยเกิร์ตค่ะ นม น้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืชนะคะ ใช้เป็นคาโนล่า รำข้าวหรือทานตะวันนะคะ น้ำมันข้าวโพดไม่แนะนำนะคะ น้ำมันข้าวโพดมีกลิ่นนะคะใช้น้ำมันมะพร้าวได้ แต่น้ำมันมะกอกก็อาจจะกลิ่นหนักไปสำหรับเค้กนะคะ แต่ถ้าชอบก็ไม่เป็นไรค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันให้น้ำตาลทรายละลายดีค่ะ เมื่อน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ แล้วเราก็ไม่เห็นโยเกิร์ตเป็นก้อนใหญ่ๆแล้วนะคะ ใส่ของแห้งที่เราร่อนไว้ลงไปค่ะ ทยอยใส่นะคะ ตอนนี้ลักษณะเนื้อเค้กเขาจะข้นๆเหมือนบราวนี่นะคะ คน ให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ อาจจะหนืดๆหน่อยนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ คนให้แน่ใจว่าไม่มีส่วนผสมของแป้ง นอนก้นเป็นผงๆอยู่ใต้ก้นอ่างนะคะ คนให้ถึงก้นอ่างนะคะ นี่นะเป็นคนถึงก้นอ่างนะ เปิด ก้นอ่างดูนะคะ ถ้าใครจะใช้เครื่องตีไฟฟ้าก็ แค่เบอร์หนึ่งทุกอย่างค่ะ เบอร์หนึ่งเบอร์สองไม่ตีแรงนะคะ เราไม่ต้อง ตีให้ฟูนะคะ อันนี้เป็นเค้กสไตล์ฝรั่งนะ ไม่ต้องตีให้ฟู เนี่ยเขาจะหนืดๆ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำร้อนที่เราชงกาแฟเอาไว้ค่ะ เนี่ยค่ะน้ำร้อน ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ ปาดขอบอ่างด้วยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เปิ้ลผสมประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ ไม่ไม่นานนะคะ แค่พอทุกอย่างเข้ากันเป็นเนื้อเดียวนะคะ หมุนอ่างนะคะ ใช้หมุนแล้วก็ คนให้เข้ากันปาดขอบอ่าง ให้ดี นี่จะเห็นเป็นฟองอากาศเป็นเม็ดๆ นี่คือ เอ่อผงฟูและเบกกิ้งโซดาทำงานแล้วนะคะ ใช้พายยางนะคะ หรือพายซิลิโคนนะ ปาดนะคะ ปาดให้ถึงก้นอ่างนะ กดลงไปที่ก้นอ่างนะคะ ปาดให้ทั่วนะ ผสมเสร็จแล้วเราก็เทลงพิมพ์เลยนะคะ ก่อนนำเข้าอบนะคะ ยกพิมพ์กระแทกบนโต๊ะประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะคะ ไล่ฟองอากาศใหญ่ๆค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนำเข้าอบได้เลยค่ะ เค้กสุกแล้วนะคะ หลังจาก ที่เอาออกจากเตาอบนะคะ เราจะเคาะพิมพ์เหมือนกันนะคะ นะคะ สามที เดี๋ยวเปิ้ลจะคว่ำแล้วก็เอาออกจากพิมพ์เลยนะคะ ทุกครั้งที่ใช้พิมพ์บันเราก็ลุ้นทุกครั้งเนาะ ว่าจะติดไหมอันนะคะ อันนี้เป็นเสน่ห์ของพิมพ์บันนะคะ ว้าย เปิ้ลทำพิมพ์ลื่นหลุดมือโดนตรงนี้ เป็นรอยไปหน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารอให้เค้กเย็นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำซอสราดด้านบนค่ะ หลังจากที่เค้กเย็นสนิทดีแล้วนะคะ เราจะมาทำซอสราดด้านบนนะคะ เปิ้ลใช้วิปครีมนะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตบาร์นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะสับช็อกโกแลตเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ลงไปในถ้วยวิปครีมนะคะ ต้นหั่นช็อกโกแลตสับช็อกโกแลตเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ไปในโถ ที่มีวิปครีมนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะเอาไปเข้าไมโครเวฟนะคะ ถ้าบ้านไหนไม่มีไมโครเวฟนะคะ ให้ต้มหม้อน้ำร้อนนะคะ แล้วเอาแก้วหรือภาชนะเนี่ยค่ะ ไปวางบนหม้อน้ำร้อนนะคะ แล้วค่อยๆคนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันนะคะ เวลาเวฟเวฟครั้งละ สี่สิบห้า วินาทีนะคะ หรือ สามสิบ วินาทีนะคะ แล้วเอาออกมาคนเรื่อยๆจนทุกอย่างละลายเข้ากันดี ไม่เวฟทีเดียวนานๆนะคะ เดี๋ยวไหม้นะคะ เอาออกจากไมโครเวฟแล้วนะคะ มันก็คน เมื่อช็อกโกแลตละลายเข้ากับวิปครีมดีแล้วนะคะ ตอนนี้เขาร้อนอยู่เขาจะ ใสแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพักนะคะ เอาไปเข้าตู้เย็นสัก สิบห้า หรือ ยี่สิบ นาที หรืออาจจะครึ่งชั่วโมงแล้วแต่ตู้เย็นนะคะ ให้เขาเอ่อข้นนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามาราดบนเค้กค่ะ เมื่อซอสข้นและเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ เราก็เอามาราด นะคะได้เลย ร้อยแล้วนะคะ ก็เค้กช็อกโกแลตนะคะ เดี๋ยวมันจะนำไปแช่เย็นนะคะ ให้ซอสเซ็ตตัวก่อนตัดค่ะ นี่นะคะ เนื้อด้านในก็ฉ่ำๆกันเลยนะคะ สูตรนี้นะคะทำง่ายมากนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้เครื่องตีด้วยค่ะนะคะ เหมาะสำหรับ มือใหม่นะคะ ไม่เป็นไตแน่นอนค่ะ ถ้าคุณคนเข้ากันดีนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้เปิ้ลด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ